อุ๊ยก็รู้สึกว่านานมากแล้วนะคะ ก็น่าจะอายุประมาณ สิบแปด ได้ค่ะ
น่าจะตอนอายุ ยี่สิบอะค่ะ
อุ๊ย ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
อืมตั้งแต่เพิ่งเรียนจบเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ
กลัวค่ะ กลัวเจ็บมากเลยค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้กลัวนะคะ แต่ก็แอบกังวลอยู่นิดๆค่ะ
เกร็งมากค่ะ
ก็ดีใจนะคะ ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ
อืม จริงๆเราไม่เจ็บเลยนะคะ เจ็บนิดเดียวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ
ฟินค่ะ ฟินมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีสุดๆไปเลยค่ะ
เอ่อรู้สึกภูมิใจนะคะ ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น
ก็บริจาคมา สิบ กว่าครั้งแล้วค่ะ ก็รู้สึกอิ่มใจสุดๆไปเลยค่ะ
บริจาคครั้งหนึ่งช่วยได้ถึง สาม คนเลยค่ะ
กินให้อิ่ม พักผ่อนให้เพียงพอ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
บริจาคเลือดวิธีง่ายๆที่เราจะเป็นฮีโร่ได้ค่ะ อมตะบัตรฮีโร่
อมตะบัตรฮีโร่